ร่วมด้วยช่วยต่อเลย เยอะมากครับ pro newman พวกเรามาแล้วพวกเราสู้ไปเลยจัดการไปแล้วก่อน ทำไมต้องเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ไม่ได้แล้ว
ถอย Skibidi Toilet เหรอตุ่ม
เอาเหืออ่ะ นี่ อะโอะ เฮ้ยคิดจะทำอะไรฉันได้งั้นหรือ <laughs> ศูนย์พิฆาตโลก โอ้เช็ดโอ้เช็ดโอ้เช็ดเช็ดอ่ะ เดี๋ยวเวลา เยี่ยมเช่นเคยนะ อ๋อ คิดว่าเยี่ยมแล้วเหรอ ไปดีกว่า ตุ่มวิ่งเลย เออ
เราทหารระวัง
โอ้ย อู้โหทุกคนโลภหมดแล้ว โอ้ คิดจะสู้งั้นหรือ ก็มาสิ ฉันพร้อมอยู่ตลอดเวลา ตัวเล็กแค่นี้จะสู้ฉันได้หรือ มาเลยเตรียมแล้วนะ เอ้าเฮ้ย โอ้ยกำลังจะเห็นเลย ไปไหนน่ะ โอ้ฉันกลับมาแล้ว เฮ้ย แล้วพวกเรามาทำอะไรที่นี่ ออกไป นายคิดว่านายนั้นเก่งกว่าเหรอ เอาไป
เลเซอร์แค่นี้
กลับเหรอ เอาไปกินรถลากแล้ว
โอ้ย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 
รถลาก เป็นไงล่ะ เออโดนอะไรเนี่ย เอ้ย มีดใครวะ นายจะต้องตาย แต่ไม่ใช่ฉัน ไม่ตายหรอก เด้อปัดกระสุนทิ้งไม่
มันปัดได้ไงอ่ะ
เอ้ย แค่เนี้ย ชน เอาจอแกมานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บไอ้เจ้ยจะแตกแล้วด้วย ดูที่ฉัน เกือบใส่เลนกันแสงไม่ทัน คิดว่าแค่เลนกันแสงเนี่ยนะฉัน
บวก
ไม่ บุ้มยิงมา
ใคร
ใครบังอาจมันยิงมาวะ ฉันเองอะทำไม ฮะ ห้าวหรือไง
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
อีโอ้ยรำคาญวะไอ้ เฮ้ยนายคิดทำจุ๊ จอฉันเออปรสิต มุมบ้าไอ้แมงมุมบ้าจะ เจ็บแล้วรู้ไหม พวกนายรู้ไหมว่าที่นี่จะทำให้พวกนายตาย แต่ไททันของพวกเรานั้นยังไม่ตาย ออกไปจากที่นี่ถ้าไม่อยากโดนลูกหลง เอาโล่กันนอนโล่หรือฉันชนเจอมีดสับไงล่ะ
คิดว่าแค่ นายก็จะได้
สับช้ามากเลยอ่ะเอ้ยตะกั่ว
เม็ด
ไปโอ้ เออ เออ มันช่างช้าจริงๆ
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว ไม่ไหวมันต้อง
สักอย่าง
ทำเหรอ ไม่มีทาง เออโอ้
โอ๊ย
อะคิดจะสู้ด้วยเหรอรถถัง
เอามันเลยเพื่อนเอามันเลยเอาหลัน
ไม่ เออฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โอ้ได้ยังไง ไอ้ใหญ่ ฉันจะฆ่านายให้ตาย แต่นายเห็นอะไรหรือเปล่าที่นายทำไว้
เห็นแล้วเออ
ไงเบรกแตกแม่ง โอ้ย เจ็บเลย เออ โอ้ นายทำได้ดีแล้วเพื่อน เฮ้ย ทุกคนต้องไปที่เบสแล้วล่ะ เลสไปกันเลยพี่ใหญ่ แน่ใจนะเพื่อนยังเจ็บไหมนายเฮ้ย สู้ต่อไหมสู้ต่อไหมสู้ต่อ
เฮ้นายสู้ไม่ไหวเนี่ย
โอ้ยแค่นี้ มาสิ ฉันจะสู้เลยล่ะ ไม่มีเวลาให้นายหนีและทางหนีต่อไป ถ้างั้นก็พร้อมสู้แล้วล่ะ จบ